เอาละค่ะถึงช่วงชวนชิมแล้ว
ครับผม
อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นเทศกาลที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณวันนี้เราก็เลยเล่นธีมแบบโบราณโบราณ
อ่ะฮะ เอาแบบไหนดีอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก็ไปแล
ก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
้วโอ้โหอันนี้เป็นร้าน
ก๋วยเตี๋ยวหลอดไปแล้ว
ไปอาหารแซ่บๆดีกว่าเหมาะกับช่วงแบบ
ส้มตำเหรอ
ได้ มีไหม
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านเอางี้ร้านนี้ดีกว่าชื่อร้านว่าสี่สาวแซ่บ
เขามีดียังไงอ่ะ
คือจะบอกว่าเขาเนี่ยเหมาะกับธีมของเราในวันนี้มากเพราะว่าร้านของเขาเนี่ยนะคะเกิดมาจากความรักของคุณพ่อคุณแม่เขาก็ใช้เมนูชื่อแบบเป็นชื่อคุณพ่อเป็นชื่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสูตรต่างๆเป็นสูตรแบบจากคุณพ่อคุณแม่มาด้วยเมนูเขามีอะไรบ้างและเขามีความเป็นโบราณลิงก์ถึงคุณพ่อคุณแม่เขายังไงไปที่สี่สาวแซ่บค่ะ
อืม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  อืม อืม ครับ ซีซาวแซบเชิญเลยครับ ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดย
หอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ เอาละครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับนะฮะแนะนำให้รู้จักนะครับนี่ก็คือเจ้าของร้านนะฮะพี่เป้านะครับขออนุญาตเรียกชื่อพี่เป้า
ค่ะ ยินดีค่ะ
นะฮะแปลว่าอะไรชื่อร้านซีสาว
สี่สาวแซ่บ
ซีซาวแซบก็เป็นคอนเซปต์ของ
แซ่บ
ร้านเราว่าเรามุ่งไปที่การขายซีฟู้ด and ไทยอีสานผสมผสานกันเป็นเมนูที่หลากหลายค่ะ
ของต้องสดใหม่ถ้าเป็นซีฟู้ดนะฮะเรายืนยัน
แน่นอนคือหัวใจของซีต้องสด
ต้องสด
อาหารอีสานต่างๆได้สูตรมาจากไหนคะ
ไปเรียนรู้มาจากอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตร แล้วเราก็มาฝึกฝนผสมผสานใหม่ทำแล้วทำอีกจนคิดว่าใช่แล้วก็เลยเอาละเราจะเปิด
ทำแล้วทำอีก อ่ะฮะ
นี่ไง
ละ
ครับผมเอาละฮะพูดถึงเมนูอีสาน มีประเภทไหนบ้างพี่บ้าง
ตำมะยมตำมะขามอ่อน
มีหมด
มีหมดค่ะ
เราคืออีสานคักๆเลยแหละ
คักคักเน้นความเป็นอีสาน
นะฮะไม่ใช่ว่าประดิษฐ์ประดอยมาเป็นแบบกลางๆไม่ใช่อย่างนั้นอีสานก็อีสานเลย
หาอะไรๆ ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปชิมกันที่โต๊ะดีกว่านะฮะวันนี้จัดไว้กี่เมนูพี่เป้า
ใช่แล้วค่ะ 7 เมนูค่ะ
ต้องกระซิบนิดนึงว่าเป็น signature ของร้านด้วยของ
ใช่ค่ะ
ใช่อยากให้ชิมนะฮะเหมาะสำหรับครอบครัวครับเดี๋ยวไปที่โต๊ะอาหารกันเลยครับ
หวานมีที่นี่ที่เดียว ไปเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
โอ้โหละลานตามากคือจะบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นแนวซีฟู้ดอันนี้ก็จะเป็นแนวส้มตำ
นะฮะ อ่า นะฮะ
เริ่มจากเมนูนี้ไหนดีคะพี่เป้า
อืม
อย่างนั้นก็เริ่มจากเมนูปลากระพงซีซาวแซบซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของที่ร้านคล้ายผัดพริกเกลือแต่ว่าตรงนี้จะมีตาลผสมบ้าง
อือฮึ อ่าฮะ
อันนี้คือจะบอกว่าเป็นกระเทียมนะคะมีน้ำตาลแล้วก็มีพริกอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนครบรส
กระเทียมค่ะ
อืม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 
หลายๆอย่างคือมีทั้งความแซ่บความหวานนิดๆนะคะแล้วก็ความหอมของกระเทียมด้วย
อันนี้สามารถทานเปล่าๆได้ถ้าจะให้อร่อยเพิ่มขึ้นก็ใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
คือหลายๆคนจะมองว่าน้ำตาลอ่ะเขาจะทำให้เลี่ยนแต่พริกเขาตัดรสได้ดีมาก
อืม แล้วก็มีใส่เครื่องปรุงรสต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับออกมาพอดี
แล้วตัวกระเทียมหอมกินแบบไม่จิ้มก็อร่อยแล้วแต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดจะเพิ่มความเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
อร่อยมาก
ผ่านครับหนึ่งเมนูให้เลยนะฮะปลากระพง
สี่สาวแซ่บ
ซีซาวแซ่บ
เมนูต่อมาดีกว่า
ค่ะ ปลาหมึกกุ้งคั่วพริกเกลือปลาหมึกคั่วพริกเกลือ
เป็นปลาหมึกคั่วพริกเกลือกับกุ้งคั่วพริกเกลือนะคะ
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้จะมีความเผ็ดเพราะว่าเห็นเม็ดพริกไทยดำลอยอยู่ผัดอยู่ตรงนั้นเลยนะคะอันนี้มา
ค่ะ ใช่
ตัวกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยเขาใส่มาค่อนข้างแน่นครบเลยอร่อยมาก
เนื้อปลาหมึกหวานอยู่แล้วนะฮะผัดเข้าไปก็มีความเค็มเพิ่มมานิดหน่อยผม
แล้วก็มีความเผ็ดนิดๆหอม
ทีนี้ก็มาถึง แนวแซบนะคะ
แซ่บ
ก็เป็นเมนูของคุณแม่
คือคุณแม่ทำให้ทาน
คุณแม่เนี่ยทำให้ทานสมัยเด็กๆ
ทำให้พี่เป้าทานตั้งแต่สมัยเด็กๆ
แต่พี่
ใช่
คือเป็นเมนูนี้เลย
นี่คือส้มตำเหรอ
เป็นเมนูนี้ค่ะส้มตำ
ยังไม่เคยเจอ
นี่เป็นส้มตำอะไรคะส้มตำ
ส้มตาปลาแม่ผ่อง
มาชิมดีกว่า ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง
ใส่กุ้งแห้งด้วย
ใส่กุ้งแห้งด้วยค่ะ
ปกติตำไทยถ้ามันใช้ถั่วลิสงจะหวานอันนี้ไม่หวานเน้นเปรี้ยวแล้วก็ครบรสมากไม่เผ็ดจนเกินไป
เราใช้อัลมอนด์แทนถั่วลิสงไปเลยเหรอ
ใช่ แล้วตัวปลาเนี่ยมันก็แบบกรอบนอกนุ่มในถั่วลิสงมันกรอบแล้วไง
อืม อืม ถั่วลิสงเขา
หอมไง
ถั่วลิสงก็มีนะ
ก็มี
มีนี่แต่นี้ไง
คะ ค่ะ
แล้วอัลมอนด์เพิ่มความกรอบเข้าไปอีก
อัลมอนด์ กรอบดีเมนูของคุณแม่ไปละมันต้อง
มา
ค่ะ
มีเมนูของคุณพ่อ
ค่ะเขาคู่กันของคุณพ่อเป็นข้าวมันส้มตำพ่อเลิงค่ะ
อ๋อ
เป็นข้าวมันส้มตำ
แล้วก็มี ไก่แหนม
อันนี้ไก่แน่คือจะบอกว่าถ้าดูอย่างเงี้ยดูไม่ออกว่าเป็นข้าวมันนะแต่ถ้า
ค่ะ
อืม
ได้ดมกลิ่นจะรู้เลยว่าหอมมากๆนี่คือเป็นส้มตำเหมือนกัน
เฮ้ยแต่มันหอมมาก
ค่ะ
เป็นตำไทยใช่ไหมคะ
เป็นตำไทย
ข้าวหอมมาก แล้วกินข้าวปกติถ้าเป็นทั่วไปก็จะกินแค่ข้าวมันกับส้มตำโดยที่ไม่มีไก่แนมไก่แนมช่วยเพิ่มความกรุบกรอบแล้วส้มตำเขาทำได้ดีอ่ะ
ค่ะ
ชอบมากเลยอ่ะมีเสิร์ฟทั้งวันนะฮะคุณสามารถสั่งได้เลย
โอเค มีทุกวัน
ทุกวัน
ค่ะ
นะฮะ
อีกหนึ่งเมนูดีกว่าที่เราเป็นความแซ่บของเราตรงนี้คือ
ของพ่อเลิง อืม
คือส้มตำปูปลาร้าทุกคนที่ทานจะชม
อืม
ว่าอร่อย
ว่าเป็นปลาร้าที่หอมปลาเนี่ยสะอาดแล้วก็ควบคุมขั้นตอนการทำต้มใน
นี่
อืม
อุณหภูมิที่ถึงจุดเดือดแล้วก็เก็บ
ภาชนะของเรา
ภาชนะที่คุม
เออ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 
อุณหภูมิ
รสชาติเขาดีมากแล้วคือเหมือนกับมันไม่ได้เผ็ดมากมันก็กินได้หมดจานเลยไง
แล้วของเขาอีสานคักๆนะฮะคุณผู้ชมครับมีมะกอกนะ
อร่อยเลย
ครบ
ฮะปูคัดอย่างดีแบบไม่ให้มันเค็มมากเกินไป
ปูนี่ทำเองทำเอง
คุณทำเอง
ดองเองเลย
ซื้อปูสดมาทำเอง
ความสะอาดไม่ต้องพูดถึงรับรอง
นะคะ รับรอง
สะอาดมาก
รับรองค่ะ
ถึงซุปละ เฮ้ยมี
อันนี้เป็นอะไรอะฮะ
อันนี้เป็นปลาเก๋าต้มเผือกค่ะ
โอ้ปลาเก๋าต้มเผือก
ผัดต้มเผือกอาตา
ปลาเก๋าตัวใหญ่นะฮะเนื้อขาวๆนะฮะ
ค่ะอันเนื้อปลาเก๋าใหญ่ค่ะ ต้มกับเผือกที่เผือกนี่เราต้องทอดก่อนนะคะ
อร่อย ชอบมากเลยซุปดีๆอ่ะ
หอม ครับ
แล้วก็เผือกเขาแบบเผือกแบบละลายแล้วอ่ะหวานๆอ่ะแล้วก็มีแบบกระเทียมลอยๆอ่ะหอม
สดน้ำ อืม
<laughs>
เขามีกลิ่นสมุนไพรอย่างหนึ่งนั่นน่าจะเป็นขิงหรือว่าข่า
ใส่
อยู่ในนี้
ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ผักกาดขาวทำให้มันหวานขึ้นมาน้ำซุปหวานขึ้นมาอีกนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วปลาสดมากแบบมากๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วต้องเสิร์ฟมันแบบหม้อไฟนะถ้าเย็นแล้วก็จะไม่อร่อยครับ
ใช่ค่ะต้องทาน
นะฮะ
มา
ร้อนๆ
ต้องเป่า
ร้อน
ร้อนๆใช่ค่ะ
ไปซดไปอย่างเงี้ยโดนใจแน่นอนคุณผู้ชม โอเคครับครบทุกเมนูเลยนะฮะ
ค่ะ
อร่อยทุกเมนูจริงๆ
ๆมากๆ
พี่ป้อครับวันนี้จะขอสาธิตหนึ่งเมนูกันแล้วกัน
เอาเมนูไหนดีคะ
นะฮะอย่างอื่นนี่เก็บไว้ก่อนคุณผู้ชมมาสั่งกินเองนะฮะแต่ที่ผมอยากดูมากที่สุดนั่นก็คือ เนี่ยหม้อไฟหม้อนี้เลย
เพราะว่าเขาบอกว่าเขามีเคล็ดลับด้วยอย่างเผือกเขาจะไปทอดก่อน
นะฮะ ครับผมนะฮะทำยังไงถึงออกมาอร่อยกลมกล่อมละมุนขนาดนี้นะครับกับ
ค่ะ
เนื้อปลาเก๋าต้มเผือกหม้อไฟ
ค่ะ ค่ะ
เชิญในครัวเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเนื้อปลาเก๋าต้มเผือกหม้อไฟครับคุณผู้ชมมาเริ่มได้เลยครับ
อันดับแรกเทน้ำสต๊อกก่อนครับ
นะฮะน้ำซุปของเรานะฮะ
ใส่เผือกครับผม
หลังจากทอดแล้วนะ
ครับผมตัวนี้เราต้องเคี่ยวให้เปื่อยหน่อยนะครับครับผม
โอเคได้ที่แล้วนะฮะต่อไปก็
ครับผมใส่ตามด้วยผักกาดขาวลงเลยครับ
ผักกาดขาวลงไป
ตามด้วยเนื้อปลาครับ
เอาละครับแล้วก็เติมรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์
ครับผม เอาละครับผม ตอนนี้พอเนื้อปลาสุกก็เริ่มใส่หม้อได้เลยครับ
ใส่หม้อไฟพร้อมเสิร์ฟนะฮะขาวจ่องใสน่ารับประทานครับกุ้ยช่ายใส่ด้วยนะฮะใช้แบบกุ้ยช่ายนะฮะ
ครับกระเทียมเจียวครับ
นี่คือ
ขาป่นครับผมครับเรียบร้อยครับผม
นะครับ เอาละครับนี่ก็คือเนื้อปลาเก๋าต้มเผือกหม้อไฟสูตรเด็ดนะฮะขอบคุณมากๆครับเชฟคร
สวัสดีคัรับผม
บ เอาละครับเดี๋ยวไปต่อที่โต๊ะอาหารฮะ เรียบร้อยนะฮะโดยเชฟผู้ชำนาญการนะครับโอ้นี่ก็เป็นมีพ่อครัวแต่ละตำแหน่งแต่ละแผนกเลยใช่ไหมฮะ
แยกกัน
แบ่งหน้าที่แบ่งครัวกันไป
แยกกัน
ชัดเจนค่ะ
แต่อีกหนึ่งอย่างค่ะที่เป็น
ครับ
signature ของที่นี่นี่เลยเตรียมให้พี่เจี๊ยบแล้ว
มะละกอ
มันเป็นมะละกอพานาคอตต้าค่ะ
และอันนี้คืออะไรขาวๆเนี่ย
ต้องถามเขาส่วนผสมคือยังไง
เนื้อส่วนผสมก็เนื้อ
มันเป็นอะไรอ่ะเหมือนกะทิอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะเราใช้กะทิแทน
หุ้ยหวานมากเลยอ่ะ
กะทิก็หอม
เข้ากันไหมคะ
เข้ากันมากเลย
มากค่ะ ล้างปากคือกินของคาวมาเมื่อกี้
แนะนำเลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะ มะละกอปาตังกะอะไรนะ
พานาคอตต้า
พานาคอตต้าค่ะ
แต่ก็แตนหรือว่าของปาตาก้า
นะฮะสั่งกินเลยอร่อยดีแปลกนะฮะ
อร่อยอร่อยอร่อย
เนื้อมะละกออร่อยอยู่แล้วจึงคิดว่าจะเอามาใส่ทำไม พอใส่เสร็จปั๊บมันกลายเป็นความแตกต่างของความอร่อยเลยนะฮะคุณผู้ชมครับแนะนำกันแล้วกันนะฮะเอาละฮะ แวะมา เยี่ยมเยียนก็มาเจอของอร่อยแบบนี้นะฮะร้านสบายๆแต่ทำเมนูได้ถึงใจจริงๆครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็มีสิ่งดีๆมอบให้นะครับนั่นก็คือซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์มอบให้1ชุดครับผม
อยากมาที่นี่วันนี้มาได้ยังไงคะ
ถ้าจากปากซอยสุขุมวิท 23 ตรงเข้ามาสามแยกแรกเลี้ยวขวา
23 อือฮะ
ตรงอย่างเดียวเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็สังเกตช่วงโค้งบังคับ มีตัว N สีส้มๆนางเข้าแล้วเลี้ยวเข้ามาทางนี้ก็จะเอ๋หน้าร้านเลยค่ะ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เป้ามากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อร่อย
กับร้านนี้เลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
สุดๆซีซาวแซ่บนั่นเองค่ะ
ซี่ซาวแซ่บนะครับผมอ่ะวันนี้หมดเวลาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์ 11 โมงกับอร่อยช่อง 5 วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ